อ่ะทุกคนพนมมือ อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญรับประทานได้ อันนี้เรียกว่าแกงข่าไก่อร่อยมากลูกคุณครูไม่ให้เขาใส่พริก ไม่มีพริกนะครับ
แม่ว่าเคยกินแล้วที่โรงเรียน
เหรออ๋อลองดู คุณครูว่าเด็กๆจะต้องชอบ
โอ้โหคิดว่า
โอ้โห นี่มีกุ้งนะครับ
ต้องหอยปูปลา
แครอทผัดกับ
ชอบ
ดอกกระหล่ำที่มีหมูเส้นกรอบๆแล้วก็ไข่เจียวหมูสับ นี่แกงข่าไก่สำหรับเด็กๆ
ขาแกงขาไก่พวกแกง
วันนี้เจ๋งเป้งไปเลยอาหารดีเลยนะครับ
แกงขา
ทานให้อร่อย วันนี้เด็กๆเก่งมากครับ กินข้าวหมดหม้อเลย
ทำไมนะโมทำไมรู้ว่ามันจะให้น้ำหนักเพิ่ม
โดยเฉพาะคุณอิกกิน4หรือ5ก็ไม่รู้เนี่ย
สี่ครับ
ลืมนับอ๋อ4เหรอครับ กินข้าว4จาน ลอง ตัด
จะขอลงเป็น
วันนี้วันอังคารที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2553 เด็กๆเป็นวันที่ 2 ของค่ายนะครับ
อย่าเล็กมากดิ
วันอังคารเราใส่เสื้อสีชมพู นะครับ วันนี้เนี่ย
ต้องใหญ่มาก
เด็กๆเข้าสู่ขั้นตอนของใหญ่ๆมากลูก เป็นขั้นตอนของการทำเปเปอร์มาเช่นะครับ เราใช้กาวลาเท็กซ์หรือกาว GPA นะครับ ทาให้ทั่วทั้งสองด้าน นะฉีกให้เรียบร้อยก่อน นะครับ แล้วก็แปะไปให้ทั่วคุมทั้งหมดเลย
แล้วหนึ่งแผ่น
นะครับ เราก็จะได้ พื้นของมันนะครับ เสร็จหลังจากนั้น เราจะตากให้แห้งนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทาสีขาว นะครับ วัน ศุกร์ก็จะได้ลงสี ได้งานกลับบ้านครับ พรุ่งนี้เราจะต้องไปข้างนอก ของนโมเป็นสิงโต ของพี่บางฟางเป็นรูปกระต่าย ของอีกเป็น อะไรครับ
ค้างคาว
ค้างคาวดูดเลือดด้วยนะไม่ธรรมดา
แต่ต้อง จุ่ม
แต่วันนี้ค้างคาวไม่ดูดเลือดแล้วเพราะค้างคาวกินข้าวไปต้อง4 จาน
สี่จาน
เป็นแชมป์ไปเลย